It's terrifying. That we're meant to be.
เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง FR2 อีกเช่นเคยนะครับ ปกติจะเป็น First Real นะครับ แต่เปลี่ยนเป็น FR2 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปเล่นเกม Friday Night Funkin' นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เข้าไปเลย ใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมเพื่อมุ่งเข้าสู่ 300 sub ไปด้วยกัน อีกรอบ และ intro ก็เป็น intro ใหม่แล้ว ใช่ไหมครับทุกคน ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลย แต่ว่าผมเล่นไปหมดแล้วนะ เพราะว่ามันปกติ week ทั้งหมดนั้นมันจะล็อกอยู่แต่ว่าผมเล่นไปหมดแล้ว week ที่ผมจะไม่เล่นมีวิตตี้กับ ทาบินะที่ผมจะไม่เล่นเพราะมันยากมาก โอเค วันแรกเราก็จะมาเริ่มที่ Daddy Father อะเข้าเกมเลย อู้มืด มาแล้ว อ้าวทำไมลูกศรค้างอะครับ ปาปีดอปาปิก้า เออถ่ายรูปอยู่ ถ่ายรูปอยู่ ใจเย็นดิ โอ้กำลังแคปไปทำปกช่องเลย พี่ปาโต ฮิฮิและทุกด่านที่ผมจะเล่นมันจะเป็นโหมด hard นะ เพื่อความท้าทายในตัวเองเพราะว่าฝึกมาแล้ว อู้อะอู้อู้อะปีปะทูอ๋อที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานเนี่ยก็เพราะว่า เรียนเยอะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอังคาร เอ้ย วันจันทร์ถึงวันพฤหัสอะผมจะไม่ได้เล่นโทรศัพท์เพราะว่าผมต้องเรียน ผมจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น เดี๋ยวมาครับ EP 6เนี่ย เดี๋ยวผมค่อยลงให้แล้วกันนะ มาครับ EP 6อ่ะ เดี๋ยวลงตอน น่าจะพรุ่งนี้แหละ มาครับ EP 6อ่ะ อัดพรุ่งนี้ลงวันอาทิตย์แหละ มาครับ EP 6เพราะว่ามาครับ EP 6อ่ะ มันทำช้า ส่วนบ้านในหลังที่บ้านมาครับ EP 6ผมก็ เฮ้ย บ้านในมาครับอ่ะ ที่ผมกำลังสร้างอยู่อ่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วแต่ผมต้องทำ EP 2ให้ทุกคนดูด้วย แล้วผมก็ได้ไปเจอหุ่นหนึ่งมา แล้วผมก็เอาท็อตจำนวนมากไปปัก แล้วก็เอาไม้จำนวนมากไปปิด เพราะว่าถ้ำมันใหญ่มากอะ ถ้ำมันใหญ่แบบใหญ่ซุปเปอร์ใหญ่อะ ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรละ มีอะไรจะถามผมก็ถามผมมาได้นะจริงๆจะเปิด Q&A ด้วยซ้ำแต่ก็ไม่เคยถามอะไรเลย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนนะ แต่ก็อาจจะลง เที่ยงคืนของวันที่ 1
Three, two, one, go!
คลิปเดือนใหม่ คลิปขึ้นเดือนใหม่ ติด เร็วๆสิรีบร้องเลย Daddy มันก็ไม่ค่อยยากนะคิดก็แค่เคยเล่นมาอย่างก็ยากโดยเฉพาะวิธีฮาบิต <coughs> ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยถ่ายคลิปบ่อยนะ เพราะว่า ก็นั่นแหละที่ผมบอก โอ้ว้าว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 เยอะมาก เหลือสองครั้ง อุ้ย ว่าวเยอะ ทำไมตอนไปเล่นหลังไมค์มามันขึ้นว่าวอย่างนี้วะเนี่ย จริงๆกะว่าจะถ่ายคลิปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายก็เลยลงเป็นคลิปช็อตเต้นๆไป ดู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  Happy birthday bye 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 โอเค Daddy ผ่านไปต่อไปก็สกิทกับปั๊มฮาร์ด มา อะไรเด็ดฟันวะเนี่ย
Three, two, one, go!
ดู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  ไอเพลงสกิทกับปั๊มเนี่ยมันยากมากเลยนะโหมดฮาร์ดอะเล่นหาต้องเล่นหลายรอบอะถึงจะผ่าน ผมก็ทำการบ้านทุกแทบทุกวัน บางวันก็วันหนึ่งผมเรียน6วิชา บางวันก็5วิชา บางวันก็4วิชา มีใครเรียนเยอะกว่าผมไหมบอก ไม่ใช่เรื่องเรียนนะเรียนยาก ลืมถ่ายคลิป ลืมถ่ายคลิปเลย โอ้ยถ่ายปกคลิปก่อน โอ้ ถ่ายปกคลิปไม่ทัน โอเคถ่ายปกคลิปแล้ว โอ้ย รู้สึก intro ใหม่ผมเนี่ยถ้าใครชอบก็พิมพ์บอกหน่อยนะว่า intro ใหม่ผมชอบไหม แล้วพูดถึง Minecraft โปรเจกต์ใหม่ผมคือ สร้างเมืองนะ ก็คร่าวๆก็จะมีบ้าน โรงพยาบาล แล้วก็บาร์บาร์บาร์ ไม่บอกว่ามีอะไรบ้าง จะสร้างเมืองแล้วสร้างคนเดียวด้วย เพราะ เพื่อนมันนิ่งเพื่อนยากนะครับขี้เกียจไปทำอะไรนู่นนี่นั่นขี้เกียจ ดูดูดาดีดูดาเดดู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  คลิปมันจะล่อไป10 นาทีแล้วเนี่ย โอ้ง่ายอันนี้ง่าย โอ้ไม่ง่ายละ มิสเตอร์เฟสตั้ง9เนี่ยเกือบ10น่าจะ10เร็วๆนี้แหละ โอ้10แล้วโอ้11แล้วโอ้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  แม่ง23แล้ว อู้ อู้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 จริงๆเนี่ยอู้อู้ อู้โคตรอู้เลย สกอร์7-7โอ้ my god เออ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 จบแล้ววื้อ ไปเพลงเจ้าเลมอนเลมอน เพลงนี้กี่นาที2 นาทีคลิปน่าจะ10 นาทีนะฮะ น่ากลัวนะ บางทีไปเล่น Free ตอนคืนผมพูดนะ น่ากลัวอยู่นะ
What's
มันหลอนยังไงก็ไม่รู้
dark
ไม่หลอกไม่ใช่หรอกปิดไฟเลย แล้วแค่สอง
Just the eyes floating
ถ้าได้ยินเสียงรบกวนแล้วขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห
Eat your girlfriend.
แดกไปเถอะ
Or maybe turn her into broth.
โอ้อาจจะมีคำหยาบด้วยโอ้โหจะจบคลิปอยู่แล้วเพิ่งมาพูดเนี่ยนะ
Kill, kill, cut 'em up, suck 'em up inside
โอ้โห ทำไมมาเป็นคู่เยอะจังเลย
Head goes your eyes, so kill your skin off. You'll meet your friend.
น่ากลัวนะ ตอนนี้ถ่ายก็
Ambulance.
6:30แล้วตอนถ่าย
Call to the night. To the werewolf. Give all your blood to him.
ที่เบอร์ดี้ปีโป
Stand under the warm streetlight. Let yourself be hypnotized.
ติ้ว
It's just a little snack. So is your girlfriend.
โอ้ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้ทุกคนดูมา11 นาทีแล้วเนี่ย เมื่อไหร่เพลงจะจบวะ
And then I'm gonna tear your eyes out.
โอ้โห
And then I'll boil your girlfriend. Kill, kill, cut 'em up, suck 'em up inside of my burning
โอ้โอ้กำลังถ่ายคลิปเลยเฮ้ยถ่ายคลิปว่าอะไรถ่ายปกอยู่
Give you guys a little break, but I'm not
โอ้โห จบแล้ว โอเคครับ ก็ใครที่ชอบเอ้ยชอบอะไร ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมมุ่งเข้าสู่ 300 sub ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ bye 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 bye.